ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้นะ ผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะฮะรักษา ตัวเองครับให้หายจากโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ซึ่งท่าที่ผมจะสอนต่อไปนี้เนี่ยมันจะสามารถรักษาได้ด้วยตัวเอง เราทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร อยู่บ้านก็ทำได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราต้องพูดกันก่อนนะครับ ว่า คลิปวิดีโอที่ผมลงไปเนี่ย มันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับกระดูกทับเส้นนะไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับ กระดูกเสื่อม กระดูกพรุน เนื้องอกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับ จะเป็นเฉพาะหมอนรองกระดูกทับเส้นโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่ะ พอถึงวันนี้นะครับคลิปเนี่ยลงไปหลายคลิปมากละ มีผู้ป่วยนะเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยนำไปปฏิบัติ แล้วก็อาการดีขึ้นเยอะเยอะมากนะครับ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ที่ท่านเชื่อใจผมและนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้ระยะเวลาก็นานหน่อยนะครับ อาจจะสามเดือน อาจจะสี่เดือนไม่แน่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะฮะที่นำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะยังไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะหมอนรองกระดูกทับเส้นนั้นมีอาการเช่นไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยจะมีอาการปวดหลังนะครับ แล้วก็ร้าวลงไปใน เบ้าก้นนะฮะทั้งสองข้างหรือไม่ก็ก้นกบจากนั้นมันก็จะพุ่งลงขาเลยครับ มันจะปวดขาครับ พอปวดขาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการชาที่ฝ่าเท้า ชาที่ฝ่าเท้านะครับ ปวดชาผสมปนเปครับโคตรทรมานเลยนะครับ คราวนี้ คนที่เป็นเนี่ยถ้าเป็นอาการหนักๆเลยนะครับ จะมีอาการที่รุนแรงมากคือปวดจนทนไม่ไหว ปวดจนน้ำตาไหลนอนร้องไห้นะครับ เวลาเดินเนี่ยจะเดินไปไม่ไม่ไกลนะครับ เดินประมาณสัก ประมาณสามเมตรสี่เมตรก็ต้องนั่งละมันปวดจริงๆนะครับปวดทนไม่ไหวเลยนะครับ พอต่อมาครับท่านผู้ชม เมื่อเดินแล้วไม่ไหวก็ต้องนั่งใช่ไหมพอนั่งก็เบาปวด แต่ถ้าเกิดเป็นมากกว่านั้นนั่งก็จะเอาไม่อยู่แล้วครับ จะต้องนอนฮะนอนดีสุดนอนรู้สึกจะเบาสุดนะครับ จะเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นเลยมันปวดและทรมานชาและปวดผสมกันมากเลยนะครับ ในเมื่อเราลุกไม่ได้นอนแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยอัตโนมัติ ซึ่งผมเนี่ยคือผู้ป่วยติดเตียงมาแล้วนะครับ สามถึงสี่ เดือน เพราะฉะนั้น ผมหายได้ด้วยท่าที่ผมสอนนี่นะท่านผู้ชมก็ต้องหายได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่ายืนทำล้วนๆนะมันมีท่านอนทำด้วยล่ะห้าท่า ถ้าใครอยากรู้ว่าท่านอนทำยังทำยังไงนะ มันเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงอะทำแล้วจะลุกขึ้นมาได้แล้วก็ทำท่ายืน ท่ายืนนี่จะเป็นท่ารักษาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับอ่ะ อันนี้ อ่ามาถึงตรงนี้ผมจะอธิบายให้ชัดอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้หมอนรองกระดูก หลังทับเส้นเนี่ยนะครับ มันเป็นได้เนี่ยก็เพราะว่าไอ้หมอนรองกระดูกมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ กระดูกเราเนี่ยมันจะเรียงยาวอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะหลายข้อข้างหลังคราวนี้มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งครับเขาเรียกหมอนรองกระดูกจะรองกระดูกไว้ทุกข้อเลยนะครับเป็นโชคอัพให้กระดูกนั้น มีความยืดหยุ่นกันกระแทกแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาได้สะดวกนะครับไอ้หมอนเนี่ยมันเป็นวุ้นนะฮะมันไหลออกไปบึ้ดเนี่ยนะครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับสองเส้นนี้แหละ ถ้าทับเส้นเลือดก็อาชาก็ชาเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยมันจะชานะครับทับเส้นประสาทก็จะปวดมากส่วนมากทับสองเส้นนะครับเราจะปวดขาชาขานานเข้านานเข้าขาจะลีบเล็กลงกว่ากันทำให้เกิดสภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออาจจะพิการได้นะครับลองวัดได้ขาอาจจะเล็กไปข้างหนึ่งลองดูนะ นั่นแหละอันตรายแล้วต้องรีบทำท่าผมนะคราวนี้รู้แล้วเนาะว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาททำให้เป็นนะครับ มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเรานั้นทำอะไรซ้ำซากเกินไปครับท่านผู้ชมเช่นเรายืนนานเกินไปเรานั่งนานเกินไปเราก้มไปยกของนานเกินไปนะก้มลงไปยกก้มไปยกเนี้ยบ่อยมากเลยวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงอ่ะแล้วติดต่อกันไประยะเวลาห้าปีเจ็ดปีเป็นนะครับคนที่ยืนนานนั่งนานก็มีโอกาสเป็นสูงมากนะครับนั่งหลังค่อม เนี้ยสามชั่วโมงต่อวัน เจ็ดปีแล้วครับผ่านมาโอ้โหมันมีโอกาสเป็นสูงนะครับคนที่ยืนนานนะยืนแบบเนี้ย ยืนตัดผมอ่ะ วันหนึ่งอ่ะสามชั่วโมงอย่างน้อยอ่ะแล้วติดต่อกันประมาณห้าปีเจ็ดปีมีโอกาสเป็นสูงนะครับยืนสระผมยืนทำอะไรก็ตามนะที่อาชีพของคุณต้องทำอ่ะมอเตอร์ไซค์รับจ้างขับรถยนต์นั่งงานออฟฟิศหรือว่าจะเป็นพวก การกระแทกด้วยนะการกระแทกครั้งเดียวเช่น เล่นกีฬากระแทกปึกอุบัติเหตุกระแทกไอจามก็เป็นได้นะครับ คราวนี้รู้แล้วเนาะว่าเพราะอะไรถึงเป็นอ่ารวมละ อาการไม่ใช่ไรก็ลองเทียบดูนะพอเทียบดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันใช่เปล่าเนาะถ้ามันไม่แน่ใจไปหาหมอครับให้เขาตรวจให้เขาแบบว่าเอ็กซเรย์ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เลยให้เขาให้ให้ชัวร์เลยว่ารู้แล้วว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นพอเป็นก็มาทำท่าผมแล้วท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นแล้วก็หายนะครับมาคราวนี้มาดูกันนะว่าเราจะรักษายังไงล่ะเราจะเอาหมอนรองกระดูกกลับมาที่เดิมครับเพราะต้นเหตุมันอยู่ที่กระดูกสันหลัง เกิดการช่องโหว่เกิดผิดรูปมันจึงไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทไอ้หมอนรองกระดูกตัวเนี้ยเราจะดึงมันกลับมาที่เดิมนะครับหลายคนบอกมันดึงกลับมาได้ด้วยเหรอได้ครับ การดึงกลับมาได้นะต้องง้างกระดูกออกครับบึดมันจะมีรากเหง้าของมันครับ ดึงกลับมาได้นะฮะทุกข้อเลยส่วนมากแล้วจะเป็นกันที่ แอล สี่ แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า ประมาณนี้ช่วงใกล้ๆหลังก้นกบด้านล่างนะครับจะเป็นประมาณนี้นะเวลาไปหาหมอหมอก็จะบอก เนี่ย แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า ของคุณกระดูกมันชิดกันน่ะ หมอนกระดูกไม่ไม่มีไม่มีแล้วนะมองไม่เห็น เพราะว่ามันไหลออกไปครับกระดูกก็เลยชิดกันนะเราจะดึงกระดูกออกปึ๊กให้มันกลับมานะมาดูวิธีดึงกระดูกหลายคนอาจจะงงเฮ้ยมันดึงได้ด้วยดึงได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ถ้ารักษานะท่านผู้ชมอ้าขาอย่างที่ผมพูดนี้อ้าขาประมาณสี่สิบห้าอย่างมั่นคงนะครับอย่างมั่นคงนะฮะจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นใช้มือนะฮะ นิ้วชิดติดกันแบบนี้อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาไว้ที่ง่ามขาครับ แล้วใช้อุ้งมือในการดันนะฮะอุ้งมือจะดันไว้จากนั้นให้ก้มไปครับท่านผู้ชมก้มไปแล้วก็ดันแขนให้ตรงทั้งสองข้างอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ พอแขนตรงสองข้างก็โยกครับ ให้ได้สามสิบครั้งนะฮะนับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับอย่างนี้ฮะให้ได้สามสิบครั้งนะครับ ทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับรอบละสามสิบครั้งทำทุกวันเลยทำทุกวันอย่าขาดนะครับ เวลาทำท่านผู้ชมรู้ไหมเวลาเราก้มไปเนี่ยแขนจะต้องตรงทั้งสองข้างพร้อมกันแบบนี้นะครับถ้ากลัวมือหลุดให้เอานิ้วกำกางเกงไว้แน่นๆครับแล้วใช้อุ้งมือดันนะนิ้วกำกางเกงไว้แน่นแล้วใช้อุ้งมือดันครับ แล้วก็โยกไปครับแรกๆจะโยกเบาๆก่อนนะฮะแรกๆโยกเบาๆพอเราเก่งแล้วนะเดือนที่สองที่สามโยกแรงๆครับบึ๊กบึ๊กบึ๊กเลยนะครับ คราวนี้มันจะมีเทคนิคอยู่สามข้อนะผู้ชมต้องต้องทำให้ได้ก่อนถึงจะทำท่านี้นะฮะข้อที่หนึ่งเราจะต้องทำให้แขนตรงให้ได้ แขนต้องตรงให้ได้ ก้มลงไปหลายคนจะงอแบบนี้ใช่ไหมงองี้อุ้ยมันทำไมเข้าไม่ได้อะ อย่าไปตกใจใครก็เข้าไม่ได้ผมก็เหมือนกันในช่วงแรกผมฝึกประมาณเดือนถึงสองเดือนแขนถึงจะตรงเพราะฉะนั้นฝึกไปเรื่อยๆครับทำทั้งนั้นที่มันงอนะครับทำไปเรื่อยแล้วก็โฟกัสให้มันตรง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  จนสุดท้ายครับผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนะทำเช้าวันเย็นเช้าวันเย็นรอบละสามสิบครั้งมันก็ตรงได้เองครับโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหนักใจในเดือนแรกมันที่มันไม่ตรงนะครับเราทำไป ข้อที่หนึ่งแขนตรงใช้ระยะเวลาฝึกประมาณเดือนหนึ่งไม่ต้องหนักใจไม่ต้องกังวลใจค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวมันก็ตรงนะครับข้อที่สองอย่ากั้นลมหายใจ อย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งตัวนั่นเองนะฮะเวลาทำมันจะเจ็บพอมันเจ็บมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะเกร็งนะฮะเพราะมนุษย์เราเกิดการเจ็บปุ๊บมันจะเกร็งเลยเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตัวเองอย่าเกร็งตัวนะครับเพราะถ้าเกร็งตัวเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้กระดูกไม่ลั่น นะฮะเพราะท่าที่ผมสอนเนี่ยเวลาดึงกระดูกออกปึ๊กเนี่ยมันจะลั่นครับมันจะดังกรึบ มันจะห่างออกจากนี้กรึบแล้วหมอนรองกระดูกก็จะกลับที่เดิมนะครับพอเราง้างออกแต่ถ้าท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นเมื่อไหร่นะมันจะเหมือนนิ้วอย่างที่ผมบอกเลยฮะเกร็งไว้แล้วดึง ไม่ดังนะครับแต่ถ้าเราไม่เกร็ง ดังทุกข้อเลย ข้อเราไม่เก่งนะฮะมันก็ดังใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเกร็งอย่ากั้นข้อสองนะข้อที่สามทำให้แรงๆ ที่ผมบอกทำในเดือนที่สองที่สามคือโยกให้แรงๆครับโยกโยกโยกให้แรงๆไอ้ข้อที่สามเนี่ยเอาไว้ทำในเดือนที่สองหรือที่สาม เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าแขนเรานั้นตรง เวลาทำไม่กั้นลมหายใจถ้าทำข้อหนึ่งข้อสองได้ข้อที่สามทำแรงๆก็เอาไปทำในเดือนที่สองหรือที่สามนะครับถ้าใครช้าหน่อยก็เอาไปทำในเดือนที่สี่ก็ได้นะครับคราวนี้ท่านผู้ชมเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการทำแขนตรงมากเลยท่านผู้ชมมากจริงๆเราจึงต้องใช้ผ้าขาวม้าอ้อยเอาผ้าขาวม้าหน่อย เราจะต้องใช้ผ้าขาวม้าช่วยครับในการทำท่านี้นะฮะทำให้เรานั้นทำง่ายขึ้นนะครับมาผมจะทำให้ดูนะรอผ้าขาวม้า แล้วก็อีกกรณีหนึ่งท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมทำท่าผมเนี่ย ก้มทำก้มทำเนี่ยนะเวลาท่านผู้ชมจะลุกอ่ะอย่าลุกแบบผมนะครับอย่าลุกขึ้นมาอย่างนี้นะอันนี้ผมหายแล้วผมลุกได้ถ้าท่านผู้ชมทำใหม่ๆยังเจ็บยังนั้นอยู่ค่อยๆลุกแบบนี้ฮะโยกไปข้างหน้าโยกเข่าย่อเข่าอย่างเงี้ยย่อจึ๊ก ตัวอยู่อย่างเงี้ยแล้วค่อยดันตัวเองขึ้นมาตรงๆนะครับอย่าลุกพรวดนะครับอย่าแบบว่าลุกอย่างนี้นะเวลาทำเสร็จพอครบสามสิบครั้งเสร็จปุ๊บย่อเข่าไปด้านหน้า แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย เดินมาดิ แฟนผมไม่อยากออกกล้อง อ่ะอันนี้ผ้าขาวม้ามันดีตรงไหน มันดีตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะเอาผ้าขาวม้านี่นะครับคนที่ทำแขนตรงไม่ได้นะ ผ้าขาวม้า มัดไปที่ก้นตัวเองนี้ครับ ที่ก้นนะแล้วก็พันไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ย นี่ครับ แล้วเราก็เอามือเนี่ยจับผ้าขาวม้าไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้อุ้งมือทั้งสองข้างเป็นตัวดันนะ นี่ครับ มันจะมั่นคงมากขึ้นท่านผู้ชมมันจะทำง่ายขึ้นนะดูนะมือจับเห็นไหมมั่นคงแล้วก็ทำไปครับ ง่ายไหมง่ายนะแต่เวลาทำโคตรยากเพราะว่าคนที่เจ็บคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเนี่ยเนี่ยมันจะทำยาก โคตรยากเลยครับแต่เราต้องฝืนที่จะทำมัน ถ้าใครที่สามารถทำท่าผมได้เนี่ยแล้วดังกระดูกลั่นดังกรึบเมื่อไหร่นะ หายแน่นอนนะครับหายแบบว่าค่อยๆหายนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับลำดับหายชาหายปวดหายเสียวก้นรับรองว่ามันจะดีขึ้นทันทีนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะอาการชาคืออาการสุดท้ายในการหายนะครับมันจะทำไปเรื่อยๆอ่ะจนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกว่า เอ๊ะปวดหายแล้วนะทรมานเนี่ยหายแล้วนะเดินตัวตรงแล้วไม่เอียงไม่ค่อมแล้วดีมากเลยล่ะแต่ทำไมมันยังชาอยู่ที่ปลายนิ้วเท้าอยู่ที่ฝ่าเท้าแล้วครับจ่า คืออาการเนี้ย มันเป็นอาการขั้นสุดท้ายเพราะเลือดมันเริ่มส่งไปได้ละขาไม่ชาแต่ไปขาไปชาที่ฝ่าเท้าชาที่ปลายนิ้วแสดงว่าเลือดมันส่งไปเกือบจะถึงละ นะครับเมื่อใดที่ท่านผู้ชมชาที่ปลายเท้านิดๆนิดๆแสดงว่าใกล้หายเต็มทนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะก็ทำท่าผมไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่เอาท่าผมไปทำแล้วดีขึ้นเนี่ยโอ้โหมีจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็ลงคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับว่าทำแล้วดีขึ้นผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะท่านผู้ชมจะได้บุญไปกับผมนะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วมาลงคอมเมนต์เยอะๆนะครับท่านผู้ชมก็จะได้บุญด้วยนะครับเพราะว่าผู้ป่วยท่านใหม่ที่เข้ามาชมวิดีโอผมเนี่ยบางทีเขายังไม่กล้าทำเขาไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำนะครับแต่พอเขาอ่านคอมเมนต์หลายๆคนเข้าเนี่ยเฮ้ยคนนี้ก็หายคนนี้ก็ดีคนนี้ก็หายคนนี้ก็ดีมันเกิดพลังใจครับกล้าที่จะทำมีความมุ่งมั่นอยากที่จะหายเหมือนท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะอย่าหายแล้วหายเลยนะกลับมาช่วยผมหน่อยนะเพื่อ เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยของเราอะนะเพราะว่ามันอยากหายอะนะไม่อยากเสียตังค์รักษาตัว เยอะนะครับไม่งั้นผ่าตัดนะผ่าตัดนี่ยุ่งเลยนะเพราะฉะนั้นทำท่าผมหายแน่นอนค่อยๆทำไปใจเย็นๆใจเย็นๆแรกๆก็ทำเบาๆค่อยๆทำทำเบาๆค่อยๆทำ ทำจนเชี่ยวชาญไม่เกร็งไม่กั้นแขนตรงทำได้แรงแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มเลยครับเริ่มใส่แรงเข้าไปเพราะว่า เนี่ยมันติดกันอยู่ใช่ไหมกระดูกหมอนรองหลุดออกไปใช่ไหมครับเราจะงัดมันออกเนี่ย เนี่ยแขนตรงแล้วนะไม่กั้นลมแล้วนะแต่มันไม่ออกอ่ะทำไงอ่ะต้องเพิ่มแรงเข้าไปครับปึ๊กเนี่ยมันจะออกนะเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าทำแรงๆด้วยนะครับก็อย่าลืมนะผู้ชมทำทุกวันทำบ่อยๆทำมากๆนะครับอย่าไปขี้เกียจทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะครับผ้าขาวม้าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ไม่ใช้ผ้าขาวม้าเลยอะนะแล้วสามารถทำได้อะมันอยู่ที่ไหนก็ทำได้ใช่ไหมอยู่ที่ออฟฟิศก็ทำได้ที่สำนักงานก็ทำได้อยู่ที่สถานที่ราชการหรือว่าอะไรเงี้ยทำได้เลยนะครับสามสิบครั้งแต่ถ้า มีผ้าขาวม้ามันง่ายเพราะว่าพันที่ผมบอกแล้วก็ทำมันจะง่าย แต่ใครจะพกผ้าขาวม้าไป สถานที่ทำงานแล้วครับเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ พยายามฝึกให้เก่ง ถ้าเกิดเก่งฝึกจนช่ำชองฝึกจนชำนาญเนี่ยยังไงมันก็เห็นผลนะครับทุกอย่างในโลกนี้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกิดการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญช่ำชอง มันจะเห็นผลเลยมันจะเห็นผลอะอย่างเช่นหักนิ้วเนี่ยนะหักมาตั้งเป็นสิบสิบปีใช่ไหมผมพูดบ่อยมากนะหักนิ้วอะมันก็หักได้ง่ายเพราะเรานั้นฝึกฝนจนเชี่ยวชาญจำเหลี่ยมจำอะไรได้แล้วอะมันก็ง่ายนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปหมดหวังอันเนี้ยโอ้โหหลายคนหมดหวังสิ้นหวังแบบมันทำมานานแล้วไง หกเดือนเจ็ดเดือนก็ไม่หายสักที ผมถามหน่อยท่านผู้ชมไม่หายแล้วมันดีขึ้นไหม มันดีขึ้นไหมลองสังเกตตัวเองสิ จากที่เคยเป็นแบบเนี้ยจากเดินไม่ได้จากปวดจากอะไรเงี้ยมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่ามันยังไม่หายก็ค่อยๆทำค่อยๆฝึกค่อยๆทำค่อยๆฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวในที่สุดมันก็หายนะเหมือนเพื่อนๆในคลิปหูหายกันเยอะใช่ไหมเราก็อยากหายเหมือนเพื่อนว่าเราก็ทำสิครับทำอย่าไปฟังอย่างเดียวบางคนฟังแล้วมันมีพลังใจก็จริงฟังแล้วสบายใจ แต่ถ้าไม่ลงมือทำไม่หายนะต้องต้องลงมือทำด้วยนะครับนะก็ฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเลยขวามือมันจะมีกระดิ่งติดตามเห็นไหมครับมีคำว่าเขียนว่าติดตามหรือว่าเป็นรูปกระดิ่งก็ได้กดไปเลยครับจึ้ง ท่านผู้ชมก็จะเห็นคลิปใหม่ที่สุดที่ผมทำลงทุกวันเนี่ยมันจะเห็นใหม่นะบางคนเห็นแต่คลิปเก่าไงมันก็ พลังใจมันน้อยลงอะเนาะพยายามชมคลิปใหม่ๆกำลังใจมันก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามสำคัญมากนะครับคลิปเราจะได้เป็นคลิปที่อยู่ top คลิป คนป่วยเวลาเขาพิมพ์หาเงี้ยหมอนรองกระดูกทับเส้นขึ้นเลยนะครับปึ๊ดวิธีรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นโอ้โหเป็นไง โชคดีของคนเจอไหมดีกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านนะเพราะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ไม่รู้วิธีรักษานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ต้องทรมานไปกับเงินสามสิบล้านของท่านผู้ชม จนกว่าท่านผู้ชมจะแก่แล้วก็ ลาออกจากวงการมนุษย์ไปเลยนะครับแต่ท่านผู้ชมเจอวิธีรักษาเป็นไงโหโชคดีเนาะทำแล้วหายกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมเนี่ยมันดีที่สุดละ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน หลายคนบอกอยากเห็นบ้านใหม่ เดี๋ยวให้ดูทีละมุม นี่เพิ่งสร้างเสร็จ ไม่ถึงเดือนเลยนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ อวยพรให้กันเนาะ โอ้โห อวยพรกันมาเยอะมากนะ เต็มไปหมดเลย สมพรจริงๆนะฮะ สมปรารถนาด้วย ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันครับ